นี่หนิง แกชอบรสนิยมแบบนี้เหรอวะ ฉันว่าฉันเห็นหนุ่มๆเขามาจีบแกมาหาแกเยอะมากเลยนะ แต่ทำไมแก ไม่เห็นจะสนใจเขาเลยวะ หรือว่า แกชอบของแปลกๆ ก็เปล่านี่แก แปลกอะไรกัน ฉันก็ชอบเหมือนกันกับคนอื่นเขานั่นแหละ แต่ว่าฉันก็มีรสนิยมของฉันเหมือนกัน รสนิยมของแกคืออะไรวะ บอกฉันได้ปะ เรื่องอะไรฉันจะบอกแกล่ะ บอกตอนนี้ แกก็ไม่สนุกนะสิ จริงไหม แหม แกนี่ร้ายจริงๆเลยนะ เดี๋ยวนี้แกมีความลับกับฉันเยอะเลยนะ ไม่รู้แหละ แกก็รอดูต่อไปก็แล้วกัน ว่าแล้วสาวๆ ก็นั่งดื่มกันจนดึก พร้อมกับพูดคุยและมีเสียงหัวเราะสนุกสนาน เสียงเพลงดังขึ้นมาเบาๆ ในบรรยากาศ มีไฟแสงสีระยิบระยับในห้องโถงใหญ่ ผู้คนมากมายมาผ่อนคลายกับบรรยากาศฟินๆ กับเสียงเพลงเพราะๆ ซึ้งๆ ซึ่งสถานที่แห่งนั้นเขาจะแบ่งออกเป็นโซนๆ มีที่ให้นั่งดื่ม ชมดาว รับบรรยากาศสดชื่น ปลอดโปร่ง แบบเป็นธรรมชาติ อีกโซนไว้สำหรับดื่มเป็นการส่วนตัว และเป็นห้องคาราโอเกะเล็กๆ สถานที่ตรงนี้เหมาะสำหรับมาพักผ่อน คลายเครียดจริงๆค่ะ เรียกได้ว่า เป็นไนท์คลับที่ใหญ่มากในย่านนี้ แกดูนั่นสิ หนิงชวนเพื่อนดูกลุ่มผู้ชายสูงวัยนั่งอยู่โต๊ะห่างๆจากเธอไม่ไกลมากนัก โต๊ะนั้นมีผู้ชายสูงวัยประมาณ4 คนได้ หนิงได้นั่งมองอยู่นานก่อนที่จะเอ่ยปากชวนเพื่อนดู ออนถึงกับตาค้างตกใจ ตาโตขึ้นมาอย่างรวดเร็ว อย่าบอกนะว่าแกชอบแบบนี้ แบบอายุรุ่นพ่อเลยนะแก ก็ประมาณนี้แหละ ฉันชอบ หนิง พอพูดแล้วก็ยิ้มออกมาแบบเบาๆ ที่มองเห็นชายสูงวัยที่ถูกสเปคเธออย่างมากๆ พร้อมกับมือของเธอได้หยิบแก้วขึ้นมาจิบทีละนิด ทีละนิด สายตาเธอได้เพ่งเล็งไปที่รูปร่างหนาชายสูงวัยด้วยความสนใจมาก นี่เหรอแก นี่แกจะมองเขาอีกนานไหม ฉันอยากจะบ้าตายแล้วเนี่ย เพื่อนฉัน หนุ่มๆเขามาจีบเยอะแยะ ดันไม่ชอบ ไม่โดน ออนนั่งอยู่ข้างๆเธอ พร้อมกับหยิบแก้วขึ้นมาดื่ม แบบทำหน้าตาเซ็งๆ ที่ไม่พอใจเท่าไหร่ เพราะมันไม่ใช่สเปคของเธอ ออนได้ขยับตัวเข้ามาหาหนิง และก็ตีแขนหนิงเบาๆ เพื่อจะให้ได้สติ เพราะตอนนั้นหนิงรู้สึกว่าจะสนใจกลุ่มผู้ชายสูงวัยนั้นมาก จนลืมไปว่ามีเพื่อนคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆเธอ อะไรแก ดูท่าทางเขาชอบฉันหรือเปล่าวะ ดูท่าทางเขาเพอร์เฟกต์มากเลยนะแก ดูสิ เขาแต่งตัวดูดี สะอาด มีภูมิฐานมากเลยนะ แกว่าไหม หนิงยิ่งมองยิ่งมีอารมณ์อินตามความรู้สึกของตัวเอง เวลานั้นหนิงรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขมากที่ได้นั่งมองชายสูงวัยตรงสเปคของเธอด้วยสายตาเชื้อเชิญ จากนั้นเธอได้ยกแก้วมาดื่มทีละนิดเหมือนเดิม ก่อนที่เธอจะลุกขึ้นเดินไปเข้าห้องน้ำ นี่แก ฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวฉันมา เออ เออ อย่าไปนานนักล่ะ ฉันขี้เกียจรอ ออนเป็นเพื่อนกับหนิงตั้งแต่สมัยเรียน จนมาถึงทุกวันนี้ และเป็นเพื่อนสนิทกันมาก ไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันกับหนิง แต่รสนิยมของออนกับหนิงมันคนละแบบกันเลยค่ะ ออนกับหนิงได้ทำงานอยู่ในย่านพุทธมณฑล เขาสองคนเป็นสาวโสด อายุของพวกเธอปีนี้ก็ 23 ปีแล้ว เขาสองคนพักอยู่คนละที่ แต่เวลาที่เธอเหงา เขาสองคนก็มาหากันปกติ มาดื่มกันเหมือนเคย หนิง เธอได้เดินออกมาจากห้องน้ำแล้ว มาจากห้องน้ำครั้งนี้ มาจากห้องน้ำคราวนี้ เธอได้แผ่นกระดาษแข็งๆมาหนึ่งใบ ที่ถือติดมือเธอมาด้วย อ้าว หนิง นั่นมันบัตรอะไรของแกวะ หนิงได้โชว์ให้ออนดูขณะนั่งดื่ม แกรู้ไหมบัตรอะไรเนี่ย หนิงพูดอยากให้ออนได้ลุ้นและกระตุ้นความรู้สึกให้เพื่อนได้ตื่นเต้น อะไรวะ ไหนฉันขอดูหน่อยสิหนิง ฉันได้นามบัตรเขามาแล้วล่ะแก หนิง พูดให้เพื่อนฟังด้วยความเขินอาย คืออย่างนี้นะแก ฉันจะเล่าให้ฟังนะ ฉันเดินไปเข้าห้องน้ำ ฉันได้หันไปมองเขา แต่ดูเหมือนเขาจะรู้ว่าฉันมองเขาอยู่ เขาสัมผัสสายตาฉันได้เลยแหละ และความรู้สึกที่ฉันมี และกำลังจะสนใจเขา เหมือนเขาจะรับรู้ได้ว่าฉันกำลังคิดอะไรกับเขาอยู่ จากนั้นชายสูงวัยคนนั้น เขาก็รีบเดินตามฉันไปเลยนะแก ไปที่ห้องน้ำ ทีแรกฉันก็นึกว่าเขาจะเข้าห้องน้ำเหมือนกัน เพราะฉันก็ได้เข้าห้องน้ำทำธุระในห้องอยู่ แต่พอฉันเสร็จธุระแล้ว ฉันเดินออกมาก็เห็นแต่เขามายืนขวางทางฉันไว้ และก็ถามฉันขึ้นว่า หนูมากับใครเหรอ ลุงเห็นหนูนั่งอยู่นานแล้วนะ และเห็นหนูมองมาหาลุงบ่อยๆ มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ หนูไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่หนูรู้สึกดีเท่านั้นเองค่ะ เวลาได้มองคุณลุง แล้วลุงมีอะไรกับหนูอีกหรือเปล่าคะ ลุงก็ไม่มีอะไรหรอก แต่ลุงรู้สึกว่า ลุงจะชอบใจหนูขึ้นมาซะแล้วสิ ลุงชื่อวันชัยนะ หรือจะเรียกว่าชัยก็ได้ งั้น ลุงขอฝากนามบัตรนี้ไว้ด้วยนะ ถ้ามีอะไร ก็โทรหาลุงได้ เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะได้เจอกัน จากนั้น เขาก็ได้ยื่นนามบัตรให้ฉันนะแก เขาแมนมากเลย ฉันรู้สึกว่าฉันได้อยู่ใกล้ๆเขา ฉันก็รู้สึกดีมากเลยแหละ ในระหว่างที่เขาให้นามบัตรฉัน เขาส่งสายตาให้ฉัน แล้วก็จับมือฉัน ลูบมือฉันเบาๆ และฉันก็อายมากและตื่นเต้นมากเลยอย่างบอกไม่ถูกแก อ๋อ อย่างนี้นี่เองเหรอ ที่แกไปนานๆน่ะ งั้นก็สมใจแกแล้วสิ หนิงได้แต่นั่งยิ้มพร้อมยกแก้วขึ้นมาดื่มกับเพื่อนต่อ เวลาผ่านไปถึงประมาณตีสอง สองสาวได้นั่งคุยกันจนเพลิน จนมีอาการของพวกเธอเปลี่ยนไป หนิง ฉันว่าเรากลับบ้านกันเถอะว่ะ ฉันไม่ไหวแล้วว่ะ กลับก็กลับสิ เดี๋ยวฉันไปส่งแกก่อนนะ ได้ได้ แต่ก่อนที่หนิงจะลุกออกจากนั้น หนิงได้ส่งสายตาไปให้ชายสูงวัยแบบเชื้อเชิญ แล้วเธอสองคนก็ได้เดินออกจากไนท์คลับบาร์จากสถานที่นั้น พอถึงวันต่อมาหนิงได้โทรไปหาลุงวันชัย ตามที่เขาทิ้งนามบัตรไว้ให้เธอ ฮัลโหลคะ ใช่คุณลุงวันชัยหรือเปล่าคะ ใช่จ้ะ ตอนนี้หนูทำอะไรอยู่ หนูอยู่ไหนจ๊ะ ตอนนี้หนิงอยู่ที่ห้องค่ะ หนูยังว่างอยู่ค่ะ วันนี้ไม่ได้ทำงาน ดีเลยจ้ะ ลุงก็ว่างพอดี วันนี้ก็วันหยุดลุงด้วย เดี๋ยวลุงว่าตอนเย็นจะชวนหนูไปกินข้าว เดี๋ยวลุงเลี้ยงเองนะ จะดีเหรอคะลุง หรือว่าหนูอยากจะให้ลุงไปหาที่ห้องล่ะ งั้นลุงไปหาหนิงที่ห้องแล้วกันนะ งั้นก็แล้วแต่ลุงเลยค่ะ หนิงได้ให้ที่อยู่ลุงวันชัยไว้ เวลาผ่านไป4 ชั่วโมง ลุงวันชัยได้มาเจอหนิงที่ห้องของเธอแล้ว สวัสดีค่ะลุง เชิญเข้ามาข้างในห้องก่อนนะคะ ลุงได้เดินเข้ามาในห้องของเธอ พร้อมกับข้าวของฝากเล็กๆน้อยๆที่หิ้วติดมือมาด้วย ในนั้นเธอเหลือบไปมองเห็นลูกแตงกวาโตๆยาวๆ เธอถึงกับยิ้มออกมา เพราะเธอกำลังอยากกินมันพอดี ทำไมคุณลุงรู้ใจฉันจริงๆ ว่าตอนนี้ฉันอยากกินอะไร เธอคิดอยู่ในใจ หนิงได้มองชายสูงวัยรูปร่างหนาที่มีพุงยื่นออกมานิดๆอยู่ตรงหน้าเธอ เขาช่างเป็นผู้ใหญ่ที่อบอุ่น มองดูแล้วผู้ชายคนนี้น่าจะให้ความอบอุ่นกับเธอมากเลยทีเดียว หนิงเคลิ้มกับความรู้สึกที่มีต่อลุงวันชัยอยู่นาน หนูอยู่กับใครจ๊ะ ดูท่าทางหนูจะอยู่คนเดียวนะเนี่ย คุณลุงเข้าใจถูกแล้วค่ะ หนูอยู่คนเดียว หนิงได้เอากับข้าวที่ลุงได้ซื้อมา เอาไปแกะใส่จาน และเธอได้ไปสัมผัสกับแตงกวาที่ลุงซื้อมาฝากเธอ มันช่างน่ากินจริงๆค่ะ สองคนได้นั่งพูดคุยกันอยู่นานจนกระทั่งถึงตอนเย็นประมาณ5 โมง อีกหน่อยลุงก็จะกลับแล้วนะ ด้วยความที่หนิงอยากอยู่กับคุณลุงนานๆ หนูว่าจะชวนคุณลุงร้องเพลงอยู่นะคะ ทำไมลุงรีบกลับจังเลยคะ ลุงวันชัยได้มองเธอด้วยสายตาพิศวาสเธอด้วยชุดที่เธอใส่ เธอใส่กางเกงขาสั้นค่าคืบ และเสื้อคอกลมรัดรูปในท่านั่งของเธอ เธอได้นั่งท่าขัดสมาธิเลยทำให้เห็นเรียวขาอ่อนละมุนอยู่ตรงหน้าเขา และก็เสื้อที่รัดรูปลูกแตงโมของเธอดันพูนออกมาทำให้ลุงใจอ่อนขึ้นมาทันที เลยเป็นเหตุให้เขาเปลี่ยนใจยังไม่กลับบ้าน ก็ได้ก็ได้ อยู่ต่ออีกก็ได้จ้ะ ลุงก็อยากจะอยู่ต่อกับหนูนานๆเหมือนกัน กลับไปลุงก็ว่างเหมือนเดิม ค่ะลุง ลุงน่ารักที่สุดเลยนะคะ ลุงวันชัยค่อยๆขยับตัวมานั่งใกล้ๆเธอ พร้อมได้แอ่นตัวไปหาเธอเบาๆ เวลานั้นหนิงก็อยากให้เขาอยู่ใกล้ๆเธอ เขาสองคนได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น จนเธอกับเขามีความรู้สึกหวั่นไหวขึ้นมา มือของหนิงได้คว้าไปจับไมค์อยู่ด้านหลังของลุงวันชัย เพื่อที่จะเอามาร้องเพลง เพื่อผ่อนคลายความเขินอายของเธอออกไป เขากับเธอได้ร้องรำทำเพลงกันอยู่นานจนลืมดูเวลา หนิง ลุงว่าลุงกลับบ้านก่อนนะ นี่มันก็5 ทุ่มแล้ว จะกลับตอนนี้เหรอคะ ก็ได้ค่ะ แต่ลุงต้องสัญญาก่อนนะคะว่าจะกลับมาหาหนูอีก จ้ะ ลุงสัญญาว่าลุงจะกลับมาหาหนูอีกนะ วันนี้หนิงมีความสุขมากที่สุดเลยค่ะ ที่ได้อยู่ใกล้ๆลุง ขอบคุณมากนะคะ ที่สละเวลามาหาหนิง ลุงได้ขยับตัวเข้ามาใกล้ๆเธอ และเอามือมาโอบกอดด้านหลังของเธอไว้ แล้วก็ลูบหลังเธอเบาๆ ก่อนที่จะหอมแก้มนุ่มๆของเธอไปหนึ่งครั้ง และก็ค่อยๆปล่อยมือของเธอไปแบบช้าๆ ด้วยความรู้สึกดีๆ ที่มีให้กับเธอ แล้วก็เดินออกจากห้องของเธอไป เรื่องราวของเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไปนั้น โปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ ขอให้ผู้ฟังฟังแล้วขอให้มีความสุขด้วยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ